Minecraft ก็ถือว่าเป็นเกมที่ขับเคลื่อนใน community มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในการอัปเดตต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ทางผู้พัฒนามักจะนำไอเดียจากผู้เล่นมาใช้ในการอัปเดตให้กับตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นบล็อก biome ม็อบ หรือรวมไปถึงกับฟีเจอร์ต่างๆ ที่นำมาพัฒนาให้กลายมาเป็น Minecraft จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากที่ผมทำคลิปม็อบและเวอร์ชันที่ถูกยกเลิกไปแล้ว แน่นอนครับว่ามันจะต้องถึงคิวของฟีเจอร์ที่ถูกยกเลิกกันบ้าง ซึ่งฟีเจอร์ที่ถูกยกเลิกไปนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ 1. Dirt Slab Dirt Slab ถูกเสนอให้เป็นไอเดียครั้งแรกบนบล็อกส่วนตัวของ Notch ที่เขาได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2009 ซึ่ง Notch ได้เพิ่ม Dirt Slab เข้าไปในตัวเกมเวอร์ชัน Survival Test 0.26_04 และเรียกได้ว่า Dirt Slab ยังเป็นบล็อกตระกูล Slab ที่ถูกเพิ่มเข้าไปในเกมเป็นบล็อกแรกอีกด้วย ซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นบล็อกครึ่งอันเหมือนกับ slab อื่นๆ ในเกมปัจจุบันนั่นแหละครับ ซึ่งบล็อกตัวนี้หลังจากปรากฏอยู่ในบล็อกของ Notch หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาปรากฏอยู่ในเวอร์ชันไหนอีกเลย ซึ่งคนก็สันนิษฐานกันครับว่า Dirt Slab เป็นเพียงแค่บล็อกที่ใช้ทดสอบกับบล็อกตระกูล slab ที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคต เพราะหลังจากนั้น Minecraft ก็ได้เพิ่มบล็อก slab ชนิดต่างๆออกมามากมาย อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน 2. ฟิสิกส์ต้นไม้ ลองคิดดูครับ ถ้าหากเราตัดต้นไม้เพียงบล็อกเดียว แล้วบล็อกของต้นไม้ที่เหลือเนี่ยจะโค่นล้มลงมาเหมือนกับชีวิตจริง มันก็คงจะเป็นอะไรที่ประหยัดเวลามากเลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็เคยถูกทาง Dinnerbone บอกใบ้เอาไว้ผ่านทางทวิตเตอร์ของเขาด้วย แต่หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าฟีเจอร์นี้จะไม่ได้ถูกพูดถึงอีกเลย 3. แร่รูบี้หรือทับทิม รู้หรือเปล่าว่าก่อนที่จะมีแร่มรกตนั้น เคยมีรูบี้มาก่อนครับ ถ้าหากแปลเป็นไทยก็คือแร่ทับทิมนั่นแหละ ซึ่งจะมีสีแดงและลักษณะของแร่มันก็จะประมาณนี้ครับ โดยแร่รูบี้จะปรากฏอยู่ในเวอร์ชัน Snapshot 12W21A เป็นครั้งแรก ซึ่งในตอนนั้นมันก็จะทำหน้าที่เป็นแร่ที่เอาไว้แลกไอเทมในหมู่บ้าน เหมือนกับมรกตนั่นแหละครับ ต่อมาดูเหมือนว่าทางผู้พัฒนาจะเห็นถึงความคล้ายกันระหว่างแร่รูบี้และแร่ redstone เพราะสีของมันเนี่ยก็คล้ายๆกันใช่ไหม จึงเป็นเหตุให้ทางรูบี้ถูกยกเลิก และได้รับการเปลี่ยนชื่อและ retexture ใหม่ให้เป็นแร่ emerald หรือแร่มรกตนั่นเองครับ 4. Winter Mode ในวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2010 Winter Mode ได้ถูกเสนอให้เป็น game mode ใน Minecraft เวอร์ชัน Alpha V1.0.4 ซึ่งในตอนนั้น Winter Mode จะเป็น game mode แบบสุ่มให้กับผู้เล่นเวลาเราสร้างโลกครับ โดยโอกาสของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 25% ลักษณะของ game mode ก็จะตามชื่อเลย ก็จะต้องเป็น game mode ที่โลกมีแต่หิมะตกลงมา เหมือนกับ biome หิมะนั่นแหละครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ biome หิมะมันจะมีหิมะตกเป็นพื้นที่พื้นที่ไป ส่วน Winter Mode เนี่ยมันจะมีหิมะตกทั้งโลกเลยครับ ซึ่งเราเนี่ยจะไม่สามารถหาพื้นที่ที่ไม่มีหิมะตกได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้คอมพิวเตอร์บางคนถึงขั้นเล่น Minecraft กระตุกจนเล่นไม่ได้เลยก็มี และภายหลัง Winter Mode ก็ได้ถูกนำออกไปหลังจากการมาของฟีเจอร์ที่เราเรียกว่า biome นั่นเอง Fun Fact biome หิมะยังเป็น biome ที่ปรากฏขึ้นในเกม Minecraft เป็น biome แรกอีกด้วย ถัดมาจากข้อที่แล้ว ต่อไปเรายังคงอยู่ในฟีเจอร์ game mode ที่ในข้อที่ 5 จะเป็นฟีเจอร์ Team Survival Mode และ Fortress Mode ซึ่งทั้งสอง game mode นั้นเป็นไอเดียที่ Notch ได้ plan เอาไว้ในเว็บบอร์ดของ community ซึ่ง game mode ของทั้งสองนะครับ Team Survival เนี่ยจะเป็นโหมดเอาชีวิตรอด แบบแบ่งฝั่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝั่ง ถ้าใช่เดาก็น่าจะคล้ายกับ Hunger Game ของเซิร์ฟมินิเกมทั่วไปนี่แหละ ส่วน Fortress Mode ก็จะเป็นโหมดยึดธง ซึ่งก็คงจะคล้ายเกมอย่างพวก Overwatch แล้วก็ Paladin ครับ แต่สุดท้ายแล้วไอเดียของทั้งคู่ก็ไม่ได้ถูกนำมาเป็นฟีเจอร์ให้กับตัวเกม Minecraft แต่อย่างใด ซึ่งผมก็คิดว่า Notch เนี่ยคิดถูกแล้วล่ะครับ ถ้าเอาเข้ามาจริงๆ ผมคิดไม่ออกเลยว่าในปัจจุบันเกม Minecraft จะมีหน้าตายังไง 6. Dinnerbone เคยวางแผนที่จะเพิ่มบล็อกไม้หลากสีเข้าไปในเกมด้วย นี่ก็คือภาพตัวอย่างที่เขาโพสต์เอาไว้บนทวิตเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่ามีลายสีเท่ากันกับสีของขนแกะเลย ซึ่งโพสต์นี้เขาก็ยังถามความเห็นของผู้เล่นบนทวิตเตอร์ด้วย ว่าจะเพิ่มเข้าไปดีไหม โดยผลตอบรับก็คือ community เนี่ยไม่ได้ต้องการฟีเจอร์นี้ขนาดนั้น บวกกับทาง Dinnerbone ที่ไม่ได้ต้องการเพิ่มเข้าไปด้วยครับ เนื่องจากเหตุผลที่ว่าถ้าเขาเพิ่มไม้หลากสีเข้าไปเนี่ย เขาก็จะต้องไปเพิ่มสีให้กับบล็อกต่างๆ ที่เป็นไม้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบันได slab อะไรพวกนี้ครับ สุดท้าย Dinnerbone ก็ไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์ไม้หลากสีเข้าไป แต่จะเพิ่มบล็อกขึ้นมาใหม่เลย นั่นก็คือบล็อกเทอราคอตตาหรือบล็อกดินเผาที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้หลายสีนั่นเอง 7. ฟีเจอร์รอยเท้า ใช่ครับ ฟีเจอร์รอยเท้าเคยถูกวางแผนให้เพิ่มเข้าไปในเกม เมื่อสมัยเวอร์ชัน 1.13 หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับ โดยมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งผมก็เดาว่าคงจะเป็นปัญหาด้านประสิทธิภาพ หรือไม่ก็บั๊กของตัวเกม จึงทำให้ฟีเจอร์รอยเท้าถูกยกเลิกออกไปในเวอร์ชัน Snapshot 17 WC7A แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อไม่นานมานี้ ฟีเจอร์รอยเท้าก็ได้กลับมาอีกครั้งใน Minecraft เวอร์ชัน April Fool Day 22W13 One Block at a Time ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล้อเลียน ประจำวันโกหกของปี 2022 ที่ผ่านมานั่นเอง 8. ฟีเจอร์ฤดูกาล ในวันที่ 16 เมษายน ปี 2013 Dinnerbone ได้ออกมาทวิตเกี่ยวกับไอเดียของเขา เกี่ยวกับระบบ Daylight Cycle ซึ่งเป็นระบบกลางวันกลางคืนของเกมนั่นแหละ ซึ่งในวงเล็บเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า อาจจะมีฤดูกาลโดยกำหนดเอาไว้ที่ 1 ฤดูกาลต่อ 500 วันในเกม ตรงนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง แถมคนที่แก้ข่าวยังคงเป็นตัวของ Dinnerbone เองด้วย สงสัยจะขี้เกียจทำละมั้ง 9. Sculk Jaw ข้ามมากันที่ปัจจุบันบล็อก Sculk Jaw เป็นบล็อกที่ถูก plan ไว้ใน Minecraft Deep Dark ซึ่งเป็นบล็อกที่ลักษณะดูเหมือนจะเป็น texture sculk ธรรมดา แต่ถ้าผู้เล่นเผลอเดินเข้าไปเหยียบมันละก็ มันจะเปลี่ยนลักษณะเป็นเหมือนกับฟันของ Warden นะครับ แล้วก็ทำ damage กับผู้เล่นด้วย ซึ่งในภายหลัง King B Doxy ก็ได้ประกาศผ่านทวิตเตอร์ของตัวเอง ว่าจะไม่เพิ่มบล็อก Sculk Jaw เข้าไปในเกม เนื่องจากไม่ถูกใจกับดีไซน์ของตัวบล็อก แต่จะเพิ่มบล็อก Sculk Seeker เข้าไปแทนเจ้าบล็อกตัวนี้นั่นเอง 10. Sky Dimension หลายๆคนคงอาจยังไม่รู้นะครับ ว่า Sky Dimension เนี่ยเคยถูกวางแผนได้เพิ่มเข้าไปในเกม โดยยืนยันจากปากของ Notch ที่โพสต์ทวิตเตอร์เอาไว้ในวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2011 ว่าตนเองนั้นจะต้องพัฒนา Sky Dimension ให้เสร็จให้ได้ ซึ่ง Sky Dimension ถูกระบุไว้ว่าจะถูกเพิ่มเข้าไปในตัวเกม Minecraft ภายในเวอร์ชัน 1.0 Adventure Update แต่ถึงเวลาจริง วันเปิดตัว Minecraft Beta 1.8 ซึ่งเป็นเวอร์ชันก่อนหน้าของเวอร์ชัน 1.0 Adventure Update Notch ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า Sky Dimension เนี่ยถูกพับโปรเจกต์เนื่องจากฟีเจอร์ของ Nether มีความสนุกและก็น่าสนใจมากกว่า
Lands into Minecraft?
We're not going to incorporate those mods, I think. I'm going to wait with adding the Skylands I was working on until the Nether is more fun.
Okay, cool. So.
แต่ความจริงแล้วนะครับ การสัมภาษณ์นี้คงเป็นการสัมภาษณ์ที่กลบเกลื่อนความจริงเอาไว้บางอย่าง เพราะหลังจากนั้นเจฟก็ได้ออกมาอธิบายถึงปัญหาของ Sky Dimension ที่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหามากกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นการเกิดแสงเงาอย่างผิดปกติบนตัวเกาะ และเกิดอาการบั๊กของการโหลด chunk ของตัวเกม จนสุดท้ายทางผู้พัฒนาจึงได้ยอมแพ้และยกเลิกฟีเจอร์ Sky Dimension ลง Fun Fact รู้หรือเปล่าครับว่า Dimension ที่เราเรียกกันว่า The End ในปัจจุบันนั้น คือ Sky Dimension ที่ถูกนำมาปรับปรุงใหม่นั่นเอง ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดของฟีเจอร์ที่ถูกยกเลิก ซึ่งข้อมูลต่างๆ ผมก็ได้อิงมาจาก Minecraft Wiki ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆล่ะ อยากให้มีฟีเจอร์ไหนกลับมากันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผม fewzy ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ